สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการ Mindset ใหม่ พื้นที่สำหรับการเจียระไนความคิดและจิตใจ เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้อย่างงดงามและมีความสุขค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงมักจะล้มเหลวในการตั้งเป้าหมาย เคยไหมคะ ที่ไฟลุกโชนในช่วงปีใหม่ อยากจะเป็นคนตื่นเช้า อยากจะออกกำลังกาย หรืออยากจะเก็บเงินสร้างฐานะให้มั่นคง แต่พอผ่านไปได้แค่สองสัปดาห์ ไฟเหล่านั้นกลับมอดลง แล้วเราก็กลับไปใช้ชีวิตในวงจรเดิมๆ ราวกับว่ามีเชือกที่มองไม่เห็น คอยดึงรั้งเรากลับไปที่จุดเริ่มต้นเสมอ เชื่อว่าหลายท่านคงเคยได้ยินทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ทฤษฎีที่บอกว่าถ้าเราทนทำอะไรซ้ำๆ ได้ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน สิ่งนั้นจะกลายเป็นนิสัยติดตัวเราไปตลอดกาล แต่คำถามคือ ถ้ามันง่ายขนาดนั้น ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมคนจำนวนมากยังคงวนเวียนอยู่กับปัญหาการเงินเดิมๆ ทั้งที่พยายามฝืนทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ แต่ไม่ใช่ในมุมมองที่คุณเคยได้ยินมา เราจะไม่ได้มาบอกให้คุณแค่กัดฟันทนให้ครบกำหนด แต่เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปดู กลไกการทำงานของสมองและจิตใจ ว่าอะไรคือกุญแจดอกสำคัญที่หายไป ทำไมการสร้างนิสัยสู่ความมั่งคั่ง ถึงไม่ใช่เรื่องของการกระทำ แต่มันคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวตนจากภายใน และเชื่อเถอะค่ะ ว่าหากคุณฟังเรื่องราวนี้จนจบ และทำความเข้าใจไปทีละส่วน การเดินทางตลอด ยี่สิบเอ็ด วันของคุณต่อจากนี้ จะไม่ใช่การฝืนทนอีกต่อไป แต่มันจะเป็นการเดินทางเพื่อไปพบกับตัวคุณคนใหม่ ที่มั่งคั่ง และมีความสุขกว่าเดิม ก่อนที่เราจะเริ่มนับหนึ่ง เราต้องมาทำความเข้าใจกับดักหลุมใหญ่ที่สุดกันก่อนค่ะ กับดักที่ชื่อว่าการมุ่งเน้นที่ผลลัพธ์ หลายคนพยายามสร้างนิสัยรวย โดยการตั้งเป้าที่ตัวเลขในบัญชี หรือพยายามทำงานหนักขึ้น แต่ลืมไปว่ารากฐานของความมั่งคั่ง ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณทำ แต่อยู่ที่สิ่งที่คุณเป็นค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ เปรียบเสมือนคุณกำลังพยายามปลูกต้นไม้พันงาม คุณรดน้ำพรวนดินอย่างดี ใส่ปุ๋ยราคาแพง แต่คุณกลับปลูกมันลงบนพื้นคอนกรีตที่แห้งแล้ง ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน ต้นไม้นั้นก็ไม่มีวันเติบโตได้ นิสัยใหม่ก็เหมือนต้นไม้ค่ะ ส่วนจิตใต้สำนึกของคุณคือผืนดิน ถ้าดินยังไม่พร้อม ต่อให้ฝืนทำครบ ยี่สิบเอ็ด วัน นิสัยนั้นก็จะเหี่ยวเฉาและตายไปในที่สุด ดังนั้นในช่วงแรกของการเดินทางนี้ เราจะยังไม่รีบปลูกอะไรทั้งนั้นค่ะ แต่เราจะทุบทำลายพื้นคอนกรีตในใจคุณออกก่อน เพื่อเตรียมดินให้พร้อมสำหรับการเติบโตที่แท้จริง เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าเราต้องเริ่มจากการเตรียมดิน หรือเตรียมใจของเราก่อน สิ่งต่อมาที่ดิฉันอยากชวนให้คุณมองเห็น คือศัตรูตัวฉกาจที่ซ่อนอยู่ในตัวเราค่ะ ศัตรูตัวนี้ไม่ได้หน้าตาน่ากลัว แต่มันทำงานอย่างเงียบเชียบ และทรงพลังมาก ในทางจิตวิทยา เราเรียกสิ่งนี้ว่า ภาวะรักษาสมดุล หรือถ้าจะเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆ มันคือเครื่องปรับอากาศทางอารมณ์ในใจของคุณค่ะ ลองจินตนาการภาพตามนะคะ สมมุติว่าห้องในใจของคุณตั้งอุณหภูมิความมั่งคั่งไว้ที่ระดับ ยี่สิบห้า องศา ซึ่งเป็นระดับที่คุณคุ้นชินมาทั้งชีวิต เป็นระดับรายได้ที่คุณหาได้ปกติ เป็นระดับความสบายใจที่คุณรู้สึกปลอดภัย วันดีคืนดี คุณลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเอง คุณขยันทำงานขึ้น คุณเริ่มเก็บออม คุณเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งเท่ากับว่าคุณกำลังพยายามเร่งอุณหภูมิในห้องให้สูงขึ้นไปที่ สามสิบ องศา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เครื่องปรับอากาศในใจคุณ หรือจิตใต้สำนึกจะเริ่มทำงานทันทีค่ะ มันจะส่งสัญญาณเตือนภัยว่า นี่ไม่ใช่สภาวะปกติ นี่ไม่ใช่ตัวคุณ มันจะเริ่มสั่งการให้เครื่องทำความเย็นทำงานอย่างหนัก เพื่อดึงอุณหภูมิกลับลงมาที่ ยี่สิบห้า องศา เท่าเดิม นี่คือเหตุผลว่าทำไม เวลาเราพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราถึงรู้สึกอึดอัด รู้สึกขี้เกียจ หรือจู่ๆก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ทำให้เราต้องเสียเงินก้อนนั้นไป กระบวนการนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันคือกลไกการป้องกันตัวเองของสมอง สมองของเราถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานและรักความปลอดภัย การทำอะไรใหม่ๆ คือความเสี่ยง สมองจึงพยายามดึงเรากลับไปสู่ความคุ้นชินเดิม หรือที่เรียกว่าพื้นที่ปลอดภัย นั่นเองค่ะ ดังนั้นหากเราต้องการสร้างนิสัยของผู้ที่มีความมั่งคั่ง เราจะใช้วิธีฝืนทำอย่างเดียวไม่ได้ เพราะแรงกายหรือพลังใจของเรามีจำกัด เหมือนแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วหมดไป แต่แรงต้านของจิตใต้สำนึกนั้นมหาศาลและทำงานตลอดเวลา การจะชนะเกมนี้เราต้องไม่สู้ด้วยกำลังค่ะ แต่ต้องสู้ด้วยความเข้าใจ เราต้องค่อยๆ ปรับจูน เครื่องปรับอากาศในใจเสียใหม่ เราต้องทำให้จิตใต้สำนึกเชื่อว่า ความมั่งคั่ง และนิสัยใหม่เหล่านั้น คือสภาวะปกติของคุณ คือความปลอดภัยของคุณ ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอม และนี่คือหัวใจสำคัญของการเดินทางใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ค่ะ เราจะไม่ใช่แค่เปลี่ยนพฤติกรรม แต่เราจะเปลี่ยนระบบความเชื่อและการมองเห็นตัวเอง เพื่อให้เครื่องปรับอากาศในใจคุณตั้งค่ามาตรฐานใหม่ที่สูงขึ้น และเมื่อถึงเวลานั้น คุณจะไม่ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักอีกต่อไป เพราะความมั่งคั่งจะกลายเป็นเรื่องปกติ เป็นธรรมชาติของคุณ เหมือนกับการหายใจ ตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่ภาคปฏิบัติค่ะ ในการเดินทาง ยี่สิบเอ็ด วันนี้ เราจะแบ่งช่วงเวลาออกเป็น สาม ระยะ ระยะละ เจ็ด วัน เพื่อค่อยๆ คคลายปมในใจ และถักทอเส้นใยแห่งความสำเร็จขึ้นมาใหม่ เริ่มต้นที่ เจ็ด วันแรก ดิฉันขอเรียกช่วงเวลานี้ว่า สัปดาห์แห่งการล้างพิษทางความคิดค่ะ คุณผู้ฟังคะ ก่อนที่เราจะนำเฟอร์นิเจอร์หรูหรา ราคาแพง เข้าไปตกแต่งบ้าน เราจำเป็นต้องทำความสะอาดบ้านที่รกรุงรัง เอาขยะเก่าๆออกไปทิ้งเสียก่อนใช่ไหมคะ จิตใจเราก็เช่นกันค่ะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราอาจจะเผลอสะสมความเชื่อที่เป็นพิษ เกี่ยวกับการเงินและความสำเร็จเอาไว้โดยไม่รู้ตัว เช่น ความเชื่อที่ว่า คนรวยคือนิสัยไม่ดี เงินทองหายาก หรือเราคงทำไม่ได้หรอก เพราะเราไม่มีต้นทุน ใน เจ็ด วันแรกนี้ หน้าที่ของคุณยังไม่ใช่การรีบไปลงทุน หรือทำงานหามรุ่งหามค่ำค่ะ แต่หน้าที่ของคุณคือการเป็นนักสังเกตการณ์จับตาดูลึกลงไปในความคิดของตัวเอง ทุกครั้งที่คุณกำลังจะหยิบเงินออกจากกระเป๋า หรือทุกครั้งที่คุณรู้สึกลังเล ที่จะลงมือทำโอกาสใหม่ๆ ให้คุณถามตัวเองว่า เสียงในหัวที่ดังขึ้นมาตอนนั้น มันพูดว่าอะไร มันเป็นเสียงของความกลัว เสียงของความขาดแคลน หรือเสียงของการดูถูกตัวเอง เมื่อคุณได้ยินเสียงนั้นแล้ว อย่าเพิ่งไปตัดสินหรือโกรธตัวเองนะคะ ให้แค่รับรู้ว่า อ๋อ นี่คือโปรแกรมเก่าที่ถูกฝังไว้ มันไม่ใช่ความจริง และมันไม่ใช่ตัวเรา ให้คุณจดบันทึกความคิดเหล่านี้ออกมา การเขียนลงบนกระดาษ คือการดึงมันออกจากจิตใต้สำนึก มาวางไว้ในที่แจ้ง เมื่อมันอยู่ใต้อำนาจของแสงสว่าง และความมีสติ มันจะค่อยๆ หมดพลังลงไปเองค่ะ เคล็ดลับสำคัญในช่วง เจ็ด วันแรกนี้คือ การฝึกขอบคุณค่ะ ฟังดูเรียบง่ายใช่ไหมคะ แต่พลังของการขอบคุณคือยาแก้พิษชั้นดีของความรู้สึกขาดแคลน เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองมีไม่พอ ให้ลองมองหาสิ่งรอบตัวที่คุณมีอยู่แล้ว และขอบคุณมันจากใจจริง การขอบคุณจะช่วยเปลี่ยนคลื่นสมองของคุณ จากความกังวลเป็นความปิติ และสภาวะจิตใจที่ปิตินี่แหละค่ะ คือดินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด เหมาะแก่การเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่ง ที่เราจะเริ่มหว่านกันในสัปดาห์ต่อไป การล้างพิษทางความคิดอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดบ้างในช่วงแรก เหมือนเวลาเราจัดบ้านแล้วฝุ่นฟุ้งกระจาย แต่มันคือสัญญาณที่ดีค่ะ ว่าคุณกำลังรื้อถอนสิ่งเก่า เพื่อเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เมื่อคุณผ่าน เจ็ด วันแรกนี้ไปได้ คุณจะรู้สึกตัวเบาขึ้น โล่งขึ้น และพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะก้าวไปสู่ขั้นตอนการสร้างตัวตนใหม่ ในส่วนถัดไป ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของการเดินทางค่ะ หลังจาก เจ็ด วันแรกที่เราได้ทำความสะอาดจิตใจ ปัดกวาดความเชื่อลบๆออกไปแล้ว ตอนนี้พื้นที่ในใจของคุณเริ่มว่างและพร้อมแล้วค่ะ และนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด นั่นคือการติดตั้งโปรแกรมใหม่ลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ ช่วงเวลานี้เปรียบเสมือนการเรากำลังจะเริ่มเขียนบทละครชีวิตฉากใหม่ ซึ่งคุณเป็นทั้งผู้เขียนบทและเป็นตัวเอกของเรื่อง ในสัปดาห์นี้เราจะเลิกโฟกัสที่คำว่า อยากรวย หรืออยากมั่งคั่งกันชั่วคราวค่ะ เพราะคำว่าอยากมักจะแฝงความหมายว่าเรายังไม่มีหรือเรายังขาดแคลนอยู่ แต่เราจะเปลี่ยนมาโฟกัสที่การสร้างตัวตนใหม่แทน ดิฉันอยากให้คุณลองถามตัวเองดูนะคะว่า คนที่มั่งคั่งในแบบที่คุณอยากเป็น เขาเป็นคนแบบไหน เขาตื่นนอนกี่โมง เขาดูแลสุขภาพอย่างไร เวลาเขาเจอปัญหา เขาตอบสนองแบบไหน และที่สำคัญ เขามีความรู้สึกต่อเงินอย่างไร เมื่อคุณเห็นภาพนั้นชัดเจนแล้ว หน้าที่ของคุณในเจ็ดวันนี้คือ การสวมวิญญาณเป็นคนคนนั้นทันที ตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรอให้มีเงินล้านในบัญชีก่อน ถึงจะทำตัวเป็นคนมั่งคั่ง แต่จงทำตัวให้คู่ควรกับความมั่งคั่ง แล้วเงินทองจะหลั่งไหลตามมาเอง นี่คือกฎของแรงดึงดูดที่แท้จริงค่ะ เทคนิคสำคัญที่เราจะใช้ในสัปดาห์นี้คือ การจินตภาพหรือการสร้างภาพในใจ ทุกเช้าหลังตื่นนอนและก่อนเข้านอน ให้คุณหลับตาลง แล้วจินตนาการเห็นตัวเองเป็นคนใหม่คนนั้น ให้เห็นภาพที่ชัดเจน เหมือนคุณกำลังดูภาพยนตร์ความระดับสูง ไม่ใช่แค่เห็นภาพนะคะ แต่ต้องรู้สึกไปกับมันด้วย สัมผัสถึงความภาคภูมิใจ ความสบายใจ และความอิสระที่เกิดขึ้น สมองของเรานั้นมหัศจรรย์มากค่ะ มันแยกไม่ออกระหว่างเรื่องจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า กับเรื่องที่จินตนาการอย่างเข้มข้น เมื่อคุณรู้สึกถึงความสำเร็จซ้ำๆ สมองจะเริ่มเชื่อว่านี่คือความจริง และมันจะเริ่มมองหาหนทาง วิธีการ หรือโอกาสต่างๆ เพื่อให้ความจริงในโลกภายนอก ตรงกับความจริงในโลกภายในของคุณ ดังนั้นใน เจ็ด วันนี้ขอให้คุณฝึกเป็นนักแสดงที่เก่งกาจ แกล้งทำจนกว่าจะเป็นจริง แต่ไม่ใช่การหลอกตัวเองนะคะ มันคือการซ้อมเพื่อเตรียมพร้อมรับความสำเร็จ หากคุณเดิน เหิน พูดจา และตัดสินใจ ด้วยมาดของผู้ที่มีความมั่งคั่งจากภายใน โลกภายนอกจะเริ่มจัดสรรองค์ประกอบต่างๆ ให้สอดคล้องกับพลังงานที่คุณส่งออกมาเองค่ะ เมื่อเรามีภาพในหัวที่ชัดเจนแล้ว สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นตามมา คือความรู้สึกขัดแย้ง ระหว่างภาพฝันอันยิ่งใหญ่กับความเป็นจริงตรงหน้าใช่ไหมคะ ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดวัดใจที่ทำให้หลายคนถอดใจในช่วงกลางคัน เพราะช่องว่างระหว่างสิ่งที่เป็นอยู่ กับสิ่งที่อยากเป็น มันดูห่างไกลเหลือเกิน จนเรารู้สึกว่าทำเท่าไหร่ก็คงไปไม่ถึง ในส่วนนี้ดิฉันอยากชวนคุณมาทำความรู้จักกับพลังของชัยชนะเล็กๆ ค่ะ การจะพลิกชีวิตสู่ความมั่งคั่ง ไม่ได้เกิดจากการกระทำที่ยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มันเกิดจากการสะสมความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆวัน เหมือนกับการหยอดกระปุกออมสินค่ะ วันแรกๆ มันอาจจะดูว่างเปล่า เขย่าแล้วก็ยังไม่ได้ยินเสียงเหรียญมากนัก แต่ถ้าคุณหยอดทุกวัน ไม่นานมันก็จะเต็ม สิ่งที่คุณต้องทำคือ ลดขนาดของเป้าหมายลงมาให้เล็กที่สุด จนคุณไม่สามารถหาข้ออ้างที่จะปฏิเสธมันได้ เช่น ถ้าเป้าหมายคือการอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง แทนที่จะตั้งเป้าอ่านวันละหนึ่งชั่วโมง ให้ลดลงเหลือแค่วันละหนึ่งหน้า หรือถ้าเป้าหมายคือการบริหารเงิน แทนที่จะเครียดกับการทำบัญชีละเอียดทั้งเดือน ให้เริ่มแค่จดบันทึกรายจ่ายมื้อเที่ยงมื้อเดียวพอ ทำไมต้องทำแบบนี้ ก็เพื่อให้สมองของคุณเสพติดความรู้สึกของชัยชนะค่ะ ทุกครั้งที่คุณทำสำเร็จ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย สมองจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา และจดจำว่า คุณเป็นคนที่รักษาคำพูด คุณเป็นคนที่ทำสำเร็จ ความมั่นใจของคุณจะค่อยๆก่อตัวขึ้น ทีละนิด ทีละนิด จนกลายเป็นฐานที่มั่นคง อย่าดูถูกการกระทำเล็กๆ เหล่านี้เด็ดขาดนะคะ น้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อน ความพยายามวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ต่อเนื่อง จะส่งผลลัพธ์มหาศาลในระยะยาว ในช่วงนี้หากวันไหนคุณรู้สึกขี้เกียจหรือท้อแท้ ให้บอกตัวเองว่า ขอแค่ขยับตัวนิดเดียวพอ ขอแค่ทำเรื่องเล็กๆ นี้ให้จบ แล้วชัยชนะเล็กๆ ในวันนี้ จะเป็นบันไดที่พาคุณก้าวข้ามหุบเหวแห่งความท้อแท้ ไปสู่ฝั่งของความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ จำไว้นะคะว่า ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความรุนแรง เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง แต่ทำไม่หยุด นั่นคือหนทางของผู้ชนะที่แท้จริง เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ สาม โค้งสุดท้ายของการสร้างนิสัยใหม่กันแล้วนะคะ ยินดีด้วยที่คุณพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ ในสัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันเรื่องการจัดสภาพแวดล้อมค่ะ เพราะต่อให้ใจเราสู้แค่ไหน แต่ถ้าสภาพแวดล้อมรอบตัวไม่เอื้ออำนวย พลังใจของเราก็จะถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆ จนหมดในที่สุด คุณเคยสังเกตไหมคะว่า ถ้าเราวางจานขนมหวานไว้บนโต๊ะทำงาน เรามักจะเผลอหยิบกินโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ตั้งใจจะลดน้ำหนัก เรื่องความมั่งคั่งก็เช่นกันค่ะ หากคุณอยากมีนิสัยทางการเงินที่ดี คุณต้องจัดสภาพแวดล้อม ให้ เอื้อ ต่อการทำเรื่องดีๆ และยากต่อการทำเรื่องแย่ๆ นี่คือหลักการที่เรียกว่า ทางที่สะดวกที่สุด ธรรมชาติของมนุษย์มักจะเลือกทำสิ่งที่ง่ายเสมอ ดังนั้นในสัปดาห์นี้เราจะมาออกแบบชีวิตกันใหม่ค่ะ เช่น ถ้าคุณอยากออมเงิน ลองตั้งระบบตัดเงินอัตโนมัติเข้าบัญชีเงินเก็บทันทีที่เงินเดือนออก เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องใช้ความพยายามในการหักห้ามใจ หรือถ้าคุณอยากศึกษาหาความรู้เรื่องการลงทุน ลองลบแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออกจากหน้าแรกของมือถือ แล้วเอาแอปพลิเคชัน Podcast หรือหนังสือเสียงมาไว้แทนที่ นอกจากสภาพแวดล้อมทางกายภาพแล้ว สภาพแวดล้อมทางสังคมก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ คำกล่าวที่ว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราสนิทด้วยที่สุด นั้นเป็นความจริงเสมอ หากรอบตัวคุณมีแต่คนที่ชอบบ่นเรื่องเศรษฐกิจ คนที่ชวนกันใช้เงินฟุ่มเฟือย หรือคนที่มีทัศนคติลบๆ แรงดึงดูดของพวกเขาจะดึงคุณลงต่ำอย่างเลี่ยงไม่ได้ ดิฉันไม่ได้บอกให้คุณเลิกคบเพื่อนนะคะ แต่ในช่วงเวลาสำคัญของการสร้างตัวตนใหม่นี้ คุณอาจต้องจัดสรรเวลา พาตัวเองไปอยู่ในสังคมใหม่ๆบ้าง ไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขามีเป้าหมายเหมือนคุณ ฟังรายการที่สร้างสรรค์ หรืออ่านเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ เพื่อให้บทสนทนาและความคิดของพวกเขาซึมซับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคุณ จำไว้นะคะว่า คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่มีพลังวิเศษเหนือใคร แต่เขาเป็นนักออกแบบชีวิตที่เก่งกาจ เขาพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุด ในสัปดาห์สุดท้ายนี้ ลองสำรวจรอบตัวดูสิคะว่า มีอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคขัดขวางความก้าวหน้าของคุณ และมีอะไรบ้างที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนเพื่อให้เส้นทางสู่ความมั่งคั่งของคุณ ราบรื่นและลื่นไหล ราวกับสารหล่อลื่นชั้นดี เมื่อสภาพแวดล้อมเป็นใจ นิสัยใหม่ก็จะหยั่งรากลึกและเติบโตได้อย่างมั่นคงค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้กันแล้วนะคะ ตลอดเส้นทางของการพูดคุย เราได้เรียนรู้วิธีการปรับเปลี่ยน ตั้งแต่รากฐานทางความคิด การเอาชนะแรงต้านภายใน จนถึงการจัดระเบียบชีวิตภายนอก ทั้งหมดนี้เพื่อเป้าหมายเดียว คือการสร้างคุณคนใหม่ที่พร้อมสำหรับความมั่งคั่งในทุกมิติ แต่ก่อนที่เราจะลากันไป ดิฉันมีข้อคิดสุดท้ายที่สำคัญที่สุดอยากจะฝากไว้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ หลายคนมักเข้าใจผิดว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด คือเส้นชัย คือวันที่เราจะตะโกนร้องชัยโย แล้วกลับไปนอนตื่นสาย หรือกลับไปใช้เงินตามใจชอบเหมือนเดิมได้ เพราะถือว่าทำสำเร็จแล้ว แต่ความจริงนั้นตรงกันข้ามเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่วันสิ้นสุด แต่มันคือวันเริ่มต้นที่แท้จริงต่างหากค่ะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นเพียงการอุ่นเครื่อง เป็นการซ้อมบทบาทใหม่ให้คล่องแคล่ว สิ่งที่วัดผลความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณทำครบ ยี่สิบเอ็ด วันหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าในวันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสาม และวันต่อๆไป คุณยังคงทำสิ่งดีๆเหล่านั้นอยู่หรือเปล่า โดยไม่ต้องพยายามฝืนใจทำอีกต่อไป สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณได้รับจากการเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่เงินก้อนโตที่จะหล่นลงมาทับคุณทันทีที่ครบกำหนด แต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือตัวตนใหม่ของคุณเองค่ะ เงินทองอาจจะหมดไปได้ ทรัพย์สินอาจจะเสื่อมสลายได้ แต่นิสัยของความมั่งคั่ง และวินัยที่คุณสร้างขึ้นมากับมือ จะเป็นสินทรัพย์ติดตัวที่ไม่มีใครขโมยไปจากคุณได้ ไม่ว่าคุณจะล้มกี่ครั้ง นิสัยเหล่านี้จะฉุดคุณให้ลุกขึ้นยืน และสร้างความมั่งคั่ง กลับคืนมาได้ใหม่อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ ดิฉันอยากให้คุณใจดีกับตัวเองให้มากๆนะคะ ในการเดินทางไกล ย่อมมีวันที่เราสะดุดหกล้ม มีวันที่เราเผลอหลุดวินัยไปบ้าง ขอให้รู้ว่านั่นเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ค่ะ อย่าโทษตัวเอง อย่ารู้สึกผิดจนล้มเลิก ความสำเร็จไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้องการความต่อเนื่อง ถ้าวันนี้ล้ม พรุ่งนี้ก็แค่ลุกขึ้นมาปัดฝุ่นแล้วเดินต่อ จงเชื่อมั่นเถอะค่ะว่า เมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่ง ที่คุณได้เพาะบ่มลงไปในจิตใจแล้วนั้น มันกำลังหยั่งรากลึก และรอวันที่จะผลิดอกออกผล ขอเพียงคุณหมั่นรดน้ำด้วยความคิดดีๆ และใส่ปุ๋ยด้วยการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่ง คุณจะตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าชีวิตที่คุณเคยได้แต่ฝันถึง ได้กลายเป็นความจริงตรงหน้าคุณแล้ว ความรู้ที่ได้ฟังในวันนี้จะมีความหมายที่สุด ก็ต่อเมื่อคุณนำมันกลับไปใช้ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเองนะคะ ดิฉันหวังว่าเรื่องเล่าในวันนี้จะเป็นเสมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่ช่วยปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวคุณ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ และไม่อยากพลาดข้อคิดที่จะช่วยอัปเกรด Mindset ใหม่ในทุกๆวัน ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์หรือแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้เติบโตไปพร้อมกับเรา ขอบคุณที่จัดสรรเวลาที่มีค่ามาร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ